Press play, let's go. Life in HD, you know Jeterer.
ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไป jiuzhaigou นะด้วยเท้านะครับแล้วก็
ใช่
เดี๋ยวในอุทยานมันจะมีรถนะครับรับส่งตอนนี้เรามีแผนที่แล้วเราไปดาวน์โหลดมาจาก ที่ไหนสักที่หนึ่งในเว็บใน Google นี่แหละ แต่ว่าเราวันนี้ค่อนข้างที่จะ short term นะครับในการเที่ยวก็เดี๋ยวอาจจะเที่ยวบางจุดนะครับผมถ้าตรงไหนเก็บไม่ได้หรือไม่ได้เก็บก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เราไปกันเลยครับ กำแพ
กำแพงเพชรนะครับ
ง jiuzhaigou ครับตอนนี้กำลังเดินไปที่อุทยานเนาะ jiuzhaigou ก็ โอ้โหตอนนี้กรุ๊ปทัวร์เยอะมากเลยนะครับ
ใช่วันที่3
จริงๆไอ้ตัวอุทยานอะ map มันจะเป็นรูปตัว Y เนาะก็คือถ้าสมมุติว่า
ใช่
เราอะมาที่นี่นะครับก็จริงๆแนะนำให้พัก2วันเพราะว่าวันแรกก็ไปฝั่งซ้ายวันที่2ก็ไปฝั่งขวาเพื่อที่จะได้เก็บรายละเอียด ให้ครบเนาะเพราะว่าจริงๆฝั่งซ้ายอะมันค่อนข้างที่จะเป็นไฮไลท์เลยแต่ว่าจะนั่งรถยาวหน่อยนะครับหลายหลายกิโล แล้วมีเดินอีก1กิโลนะครับผม แต่ฝั่งขวาก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็เป็นระยะห่างที่สั้นกว่าแต่ว่ามันก็สวยแหละแต่ว่ามันจะมีไอตัวของ สระ multicolor อยู่ด้านซ้ายนะครับที่เป็นไฮไลท์ เนาะ
ใช่สระที่มี5สีนะครับ
ห้าสี ห้าสีเหรอ
ใช่
โอ้
ฉายชื่อแปลว่า5สี
โอเค ครับ อะไรนะสถานที่เที่ยวอะไรนะ 5A อะไรนะ
ระดับ 5A
ตอนแรกนึกว่าพูดถึงกระดาษ ยังไงนะ คือจีนเขา
มีน่าจะมี3ดาว4ดาวแล้วก็5ดาว5ดาวเป็นระดับสูงสุด
คือหมายถึงว่าเป็น
คือแปลว่า ทั้งแบบว่าการจัดการใน การท่องเที่ยวแล้วก็
เออ
ขนส่งอะไรต่างๆก็คือ
เออ
ดีที่สุด
คือหมายถึงว่าเขาก็ดูหลายๆอย่าง
ดูหลายๆอย่างครับ
เออ ก็ถือว่าโอเคนะ
รัฐบาลจะเป็นคนประเมินนะครับ
ประเมินอ๋อ ซึ่ง jiuzhaigou 5ดาว 5A
ใช่ 5A
หรือ A5
5A
อ๋อโอเค ดีนะแบบดีเลยอะตอนแรกนึกว่าแบบ อารมณ์แบบ
ป่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็คือป่าแหละแต่ว่าเขาจัดการดีอ่ะ
<laughs> เออ เออ เนาะ โอเคเดี๋ยวไป
ทุกคนอย่าลืมพกพาสปอร์ตมาด้วยนะ
ใช่พาสปอร์ตสำคัญที่สุดเนาะ เออ
อันนั้น ต่อแถวยาว
เอออุทยานจริงๆเราสามารถซื้อที่trip.com ได้เนาะ ก็พิมพ์มาเลย Jiuzhaigou ticket แล้วมันก็มีนะครับ จริงๆอ่ะ ตั๋วมันจะรวมบัสด้วยก็คือเราไม่ต้องมาซื้อหน้างาน ก็คือแบบ ขึ้นบัสได้เลย นะครับ ก็ใช้ตั๋วออนไลน์เนาะ
ไม่ต้องใช้ตั๋วคือถ้าเราซื้อแล้วอะเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว
อ๋อมันจะมีชื่อเรา
ตอนที่เราเข้าไปเราก็จะใช้แค่พาสปอร์ตสแกนก็เข้าได้เลย
อ่ามันก็จะ detect ชื่อเราประมาณนั้น
ใช่เลย
โอเค ตอนนี้ อะไรนะ
อ๋อ
อ๋อโอเค มันจะมีแถวแบบที่ใช้พาสปอร์ตอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นคนจีนก็คือมันจะมีแบบหลายแถวอยู่ เห็นไหม โอเค แต่ก็ run เร็วอยู่ เอ้ยแต่ว่าแม่งต้องรอเควินด้วย เพราะแถวนี้ก็ ถามว่าระบบจัดการเขาดีไหมก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าต้องจัดการเพื่อรองรับแบบ มนุษย์ที่มาโอ้โหเยอะมากอะ ก็ประมาณนี้
แค่หน่อยนะ
ส่วนอันนี้คือรถตู้ VIP นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าใครไม่อยากแบบไปเบียดรถตู้เขียวนะก็สามารถจองแยกได้เป็นรถตู้ VIP นะครับ ก็จะ เร็วกว่าแล้วก็ส่วนตัวกว่า private กว่านะครับ แต่เราไม่ได้กับแก๊งทัวร์แต่อย่างใดนะครับ บอกใครมาต่อนะ โอเค คือ ได้ที่นั่งแล้วนะครับ ต้องรีบหน่อย ดีนะที่เราอยู่แบบช่วงต้นๆแถว ท้ายแถวแล้วมึงยืนแน่นอนนะครับผม
เขาเปิดฮีเตอร์เนี่ยข้างล่างอ่ะ
เออ ก็ดีอยู่ โอเคได้นั่งแล้ว พร้อมออก
大家上车之后抓好扶手啊，抓好扶手，注意安全。我们水为动能将转经筒转动，每转动一遍就相当于诵经范围数百遍。这个左手边的这个犀牛海呢，它是 Jiuzhaigou 第二大海子，面积约20万平方米，长2公里，深17米。关于犀牛海的得名，源于一个传说。
นี่
传说一位高僧带着自己心爱的白犀牛传经布道，云游四海，在长途跋涉中得了重病，同情心的白犀牛就驮着高僧来到此处，高僧饮下山泉水便立即痊愈。为了感谢泉水自己的心声，他将自己心爱的白犀牛留在此处守护神泉，故而得名犀牛海。而这个神泉呢，就是我们犀牛海旁的嘉里甲格泉。
มันเป็นแบบสีฟ้าด้วย
犀牛海的景色也是 Jiuzhaigou 海子中变化较大的海子之一。春夏季节一片翠绿，秋风起时便满地秋色，红叶绿树倒映湖光水色之间，让人百年迷恋。同时，这里是画家和摄影家眼里最具魅力的地方。请问在犀牛海的
จุดแรกที่เราจะลงนะครับก็คือเขาเรียกว่าจุด ทะเลสาบไผ่ลูกศรนะครับผมซึ่ง จาก บรรยากาศตรงนี้แล้วครับก็ค่อนข้างแห้งนะครับก็จริงๆอ่ะผมมาหน้าแล้งด้วยแหละมันก็เลยแบบไม่เห็นน้ำเห็นอะไรเยอะนะครับ ในบริเวณนี้นะครับผม ทุกคน ห้องน้ำดีมาก มีแบบ ชักโครก อัตโนมัติหรือเปล่าวะ ใช่ป่ะ จริงๆการเที่ยวที่นี่นะครับก็คือหมายถึงว่าเราต้องนั่งบัสไปที่จุดที่ไกลๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยแบบเดินลงมา ตามทางตามแมปนะครับผมคือมันจะมีทางให้อยู่แล้วล่ะแล้วก็มันก็จะมีจุดแต่ละจุดเป็นแลนด์มาร์คนะครับผมก็ถ้าสมมุติว่าเราแวะทุกจุดเราก็เดินไปทุกจุดเลยแต่ว่าถ้าเราแบบขี้เกียจเดินมันก็จะมี bus stop อยู่ก็สามารถ take bus ไปแต่ละจุดได้อีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าเราบอกว่าเบื่อละตรงนี้อยากไปอีกฝั่งหนึ่งของตัววายนะครับก็สามารถ take bus จาก bus stop นะครับแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ ครับ จุดเด่นของที่นี่นะครับ มันก็คือแบบทะเลสาบที่มีสีเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีเขียวสีน้ำเงินนะครับผมซึ่งสีพวกนี้ครับเกิดจากแร่ธาตุเนาะในน้ำครับแล้วก็แบบสะท้อนแสงแดดออกมานะครับโหยตรงนี้จุดนี้สวยมาก Bamboo Lake Waterfall นะครับ จุดนี้โคตรสวยอะ สวยมาก วิวก็ค่อนข้างดีนะ ดีเลย ครับสวยสวยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปต่อ Panda Lake หรือว่าเราจะไป Bus Stop
ไป Panda Lake ก็ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวเราเดินไป Panda Lake ต่อครับผมไป เขาว่าแถวนี้นี่คือ มีคนทิเบต เยอะใช่ไหม
มันเป็น ชนเผ่าทิเบต
ชนเผ่าทิเบต ก็คือ ชนเผ่าทิเบตก็คือแต่ว่าเป็นคนจีน
คือคนทิเบตมันก็เป็นคนจีนอยู่แล้วมันก็เขตปกครองตัวเอง
อ๋อ อ่า ซึ่งเขาก็คือจริงๆอ่ะเพิ่งรู้มาว่า บัตรประชาชนของคนจีนอ่ะจะมีแบบ
การระบุ
การระบุอะไรนะชนเผ่าอยู่
ใช่ ชนเผ่าใช่
ในบัตรนะครับซึ่ง เธออะไรนะชนเผ่าเลยนะ
ชนเผ่าฮั่น
ฮั่น
ซึ่งเป็นชนเผ่าที่ ใหญ่ที่สุดของจีน
เออแบบมีคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ว่าถ้าเทียบกับทิเบตน้อยไหม
เนาะทิเบตน้อย น้อยกว่า
น้อย อะไรน้อยสุด
น้อยสุดอันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ อาจจะพวกแบบ พวกชนเผ่ามองโกเลียพวกนั้นอาจจะน้อยมั้ง
อ๋อมองโกเลีย
ใช่
อ๋อซึ่งมองโกเลียก็คือจีน
ถ้าเป็น Inner Mongolia คือจีนแต่ว่าถ้าเป็น
อืม
Outer อะคือเป็น เป็นประเทศเลย
อ่า เออได้ยินว่ามีชนเผ่าเกาหลีด้วย
ใช่มันจะอยู่มณฑลเหยียนจี
เหยียนจี
ใช่ติดกับชายแดนเกาหลีเหนือ
เกาหลีเหนือ อ่าฮะ
ใช่สามารถ
อ๋อ
เดินข้ามได้เลยอ่ะ
เดินข้ามไปเกาหลีเหนือได้เลย
ใช่แต่ว่าตอนนี้เขาไม่อนุญาตให้เข้านะครับ
ฟรีวีซ่า อ้าวทำไมอ่ะ
ก็เราไม่สามารถเข้าออกเกาหลีเหนือได้อิสระอยู่แล้ว
ก็หมายถึงไม่หมายถึงว่าคนที่ชนเผ่าเกาหลีอ่ะข้ามได้ไหม
ไม่ได้
ก็ไม่ได้อยู่ดี
ใช่
อ๋อ แล้ว
อ่ะไปไกลแล้วอันนี้ทริปนี้ Jiuzhaigou นะครับ
<laughs> อืม แล้วชนเผ่าอะไรที่เป็นแบบว่า อะไรนะ เป็นเจ้าเป็นแบบ มีไหม
ถ้าเคยเป็นถ้าเป็นราชวงศ์ครับสมัยนั้นนะครับก็จะเป็นแมนจู
เออ แมนจู
ใช่
อ่า ไง เป็นโควต้าไงนะ ชนเผ่า
ก็อาจจะได้สิทธิพิเศษเหนือกว่า
อ่า
ชาวฮั่น ใช่
ก็คือหมายถึงว่าชนเผ่าอื่นๆอาจจะมีสิทธิพิเศษมากกว่าชนเผ่าฮั่น
ใช่
ในเรื่องของโควต้าการเข้ามหาลัยใด
โควต้าการเข้ามหาลัยแล้วก็อาจจะใช้ คนละข้อสอบกันหรือว่า ใช้คะแนนน้อยกว่า
ๆอืม
ถ้าเป็นชนเผ่าน้อยอะ
เออ
อย่างชนเผ่ามองโกหรือว่า เกาหลีเขาจะมีข้อสอบของเขาเองซึ่งเป็นภาษาเกาหลีเป็นภาษามองโกเลีย
เอาเหรอ อ๋อ
หรือถ้าเป็นทิเบตก็จะมีข้อสอบที่เป็นภาษาทิเบต
อ๋อ
คือก็คือแล้วแต่ว่าเราจะเลือกข้อสอบแบบไหน
หมายถึงว่าเข้ามหาลัยเดียวกัน
ใช่
ก็ข้อสอบมันก็จะมีต่างภาษา
ใช่ๆๆ
แต่มันเป็นข้อสอบชุดเดียวกันแหละถูกไหม
คือเดียวกัน
อ่า
เพราะว่าเขา มันแล้วแต่เราถนัดอะครับว่าเราถนัดภาษาอะไร
อ๋ออ่าฮะ
ใช่
คือเพิ่งรู้แหละแบบเอ้ยคือเข้าใจแหละว่าจีนแบบแผ่นดินใหญ่เนาะก็แบบ
อืม
มันเยอะก็เลยมีแบบหลายชนเผ่าแล้วก็แบบ มีแบบมีกี่ชนเผ่านะที่จริง
56ชนเผ่า
56ชนเผ่าโอ้โห
ใช่
สุดยอดสุดยอด ซึ่งมันก็เขียนติดอยู่ในบัตรประจำตัวประชาชนเลยของคนจีนนะครับ
ใช่
โอเคเราถึง Panda Lake แล้วนะคะ Panda Lake เดี๋ยวเราจะ ทำไมต้อง Panda Lake วะ
ไม่
คือมันเป็นอุ้งตีนแพนด้าหรือเปล่าเป็นอุ้งตีนแพนด้าหรือเปล่า
ทำไม
ใช่ปะ หรือว่าก็ตั้งไปอย่างนั้นแหละเพราะว่า นี่สวยอยู่นะ สวยสวยตรงนี้
สวยดี
Panda Lake เรามาถึงแล้วนะครับ Panda Lake มาถึงหลายรอบแล้ว Panda Lake อะ <laughs> โอเคอันนี้ Panda Lake ของจริงละครับผม คิดว่าใช่นะต้องใช่แน่ๆนะครับ
อ้าวเหรอคะ
เออ ใช่ไหมนี่ panda Lake แต่เมื่อกี้ก็สวยไม่แพ้กันนะ ถือว่าเป็น Panda Lake 1กับ Panda Lake 2ครับ ซึ่งทำไมถึงตั้งชื่อว่า Panda Lake เราไม่รู้นะครับ เราสันนิษฐานว่าอาจจะ มีแพนด้าเกิด ที่นี่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่หรือเปล่า ก็เลยตั้งชื่อว่า Panda Lake ครับ เนี่ยดูดิทุกคน ความจริงน่ากลัวนะ แต่สวย
อีก85เมตร
เราต้องถึงอีกกี่รอบกับ Panda Lake นะครับผม อันนี้คือ Panda Lake ของจริงนะใช่ปะ แล้วเมื่อกี้คืออะไรอะที่ผ่านมา
มันก็คือ จริงๆแล้วมันก็คงเป็นส่วนหนึ่งของ China Lake เพราะว่ามันก็น้ำมันก็จะไหลลงมาจากข้างบน
เออ ฮะ ยังไงนะ โอเคเดี๋ยวเราใกล้จะถึง Panda Lake ละนะของจริง นี่ของจริง นี่แหละ นี่แหละ Panda Lake ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ถึงแล้วนะครับกับ Panda Lake เป็น Panda Lake ของจริงตรงนี้แล้วล่ะนะ Panda Lake Shutter Stop 750 เมตร อ๋อแต่มันไม่ค่อยเห็นอะไรเนาะ ปะ
มันต้องไปตรงนี้เหรอ
เราถึงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับ Panda Lake นะครับนี่ของจริง ของจริงละอันนี้ เดี๋ยวจะ แพนกล้องให้ดูนะครับว่า อันนี้แหละ Panda Lake นะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนรอไปถึงจุด ที่มันสามารถแพนกล้องได้ที่ไม่มีอะไรมาบัง นะครับ เหนื่อย เหนื่อย โอเคเดี๋ยวเรากำลังจะไป bus station นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับของตัว Y ซึ่งมีแลนด์มาร์คอยู่2จุดด้วยกันก็คือเป็นแลนด์มาร์ค เป็น Long Lake แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น lake ที่มันมี5สีนะครับผมก็ ไปเลยครับ ตอนนี้มาแวะ ร้านอาหาร ศูนย์อาหารนะครับที่อยู่ตรงกลาง ตัว Y ครับก็จริงๆมีให้เลือกกินเยอะแยะมาก ไม่ว่าเป็นแบบพวก ก๋วยเตี๋ยวมาล่าของทอด ใดๆคือเยอะ นะ ฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็มี ถือว่าเยอะนะครับ อันนี้ก็คือของฝาก อันนี้อย่าบอกว่าชากีแล้วนะ น่าจะชากีหรือเปล่า อันนี้ป่ะอันนี้ชากีป่ะ นี่มาถ่ายเพื่อนๆดูเฉยๆนะครับว่า จริงๆอ่ะ มีแบบ ร้านอาหารเยอะมาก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  ของคนจีนนะครับแล้วก็เวลาซื้อ เสร็จนะครับก็มากินตรงกลางนี่เลย มันจะมีที่นั่งอยู่ นี่ ครับก็ หนาวนิดนึง
จริงๆในอุทยานนะครับก็มีชุมชนชาวทิเบตอยู่กันเยอะมากนะครับซึ่งที่เนี่ยก็เป็นบ้านของเขาเลยเนาะก็ในระหว่างทางครับก็จะเห็นบ้าน หรือแบบที่อยู่ของเขานะครับ
ถึงแล้วนะครับทะเลสาบ long lake นะครับก็ ดูจากสภาพคือเหมือนเพิ่งตื่นถูกต้องครับเพิ่งตื่นนะก็จริงๆแล้วอันนี้ก็คือเหมือนเป็นจุดสูงสุด ที่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตัววายด้านซ้ายนะครับ ก็ บรรยากาศประมาณนี้เนาะ ทะเลสาบ long lake ก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไปนะครับ ไปดูอีกมุมหนึ่งเนาะแต่ว่าเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน คือจริงๆที่นี่ก็จะมีแบบของช้อปปิ้งมากมายของชาวทิเบตนะครับ ก็เป็น เหมือนสร้อยเหมือนอะไรที่แบบ แล้วก็มีเสื้อผ้าชาวทิเบต ครับ นี่ ครับ เอาจริงมุมภูเขาก็สวยไม่แพ้กันนะครับ คนดู สวยเลย
ตรงนี้เป็นมุมที่สวยที่สุดแล้วนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าใครมาบริเวณทะเลสาบ long lake เนาะ ก็สามารถเดินลงมาได้มาชมวิว ทะเลสาบนี้ได้ชัดๆนะครับ ด้านล่างนะครับผมก็จะเห็นเป็นวิวที่ สวยแล้วก็เห็นภูเขาน้ำแข็งด้วยครับผม
นี่ ดีขึ้นดีขึ้นมุมนี้ เดี๋ยวเรากำลังเดินไปColorful Pond นะครับ ก็ ด้านหลังของเรานะครับ ที่เราเดินมาเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของ อะไรนะ Long Lake เนาะ Long Lake
ซึ่งทุกคนห้ามพลาดนะครับ เป็นจุดที่ ต้องมาเช็คอินให้ได้
ใช่ คือฝั่งวายตัวด้านซ้ายอะน่าจะแบบสวยกว่า และนี่คือจริงๆฝั่งขวาก็สวยแหละแต่ฝั่งซ้ายสวยกว่า นะ ก็ เหนื่อย เพราะว่าเนี่ยเดินขึ้นเรื่อยๆละ
เรามันหายใจลำบากด้วย
หนาวด้วยนะ แต่เขาบอกว่าช่วงนี้หน้าแล้งเนาะอาจจะเห็นแบบ ตัวของ Colorful Pond อะ ได้ไม่เต็มที่นะคือ
มันได้แค่3สีจริงๆแล้วมันควร
อ๋อเขาบอกว่ามัน ไอ้ Colorful นี่จริงๆมันมีหลากสีเลย
มี5สี
มี5สีอือหือ แต่ อันนี้น้ำมันแบบแห้งไงเนาะ ก็เลยดูได้แค่3สี เดี๋ยวลองดูนะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงคือจริงๆก็ยังไม่เคยเห็นนะ เดี๋ยวลอง เหนื่อย <laughs> เดี๋ยวลองไปดูครับ
อากาศมันบอบบางมันก็เลย หายใจไม่เต็มที่
ทุกคนดูทางเลย เราต้องสู้ขนาดไหนอ่ะคิดดูแล้วกัน เราต้องสู้ขนาดไหนก่อน
คนสร้างนี่ก็คือเก่ง
โอ้ย ขึ้นเพื่อลง แบตก็จะหมดแล้ว เดี๋ยวขอ save แบตไว้ก่อน ไว้ถ่ายจุดหมายปลายทางสุดท้าย
แบตแล้วค่ะ
ถึงแล้วนะครับ อะไรนะ Colorful Pond แบบ แห้งมาก แห้งเกิน คือจริงๆอะคิดว่ามันน่าจะ สวยกว่านี้ คือจริงๆน่าจะ5สีเลย ถ้าแบบ ถ้ามันเต็มอะถ้าน้ำมันเต็ม จริงๆอะควรมาช่วงแบบกรกฎา เขาบอกว่าน้ำจะแบบขึ้นประมาณแบบ10 เมตรเลยเขาบอก ก็เดี๋ยวทริปถัดไป จะไปไหนจะเป็นอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็อย่าลืม ถ้าชอบกดไลค์นะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
Possibilities, something's changing deep inside as I'm watching life unfold. Every new horizon feels like home.